สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พ้อกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะ มื้อนี้กะมาเฮ็ดไส้อั่วนะพี่น้องนะ ไส้อั่วให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่าวย้อปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ ใส่เครื่องสมุนไพร เครื่องสมุนไพร ข่าไคร้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พวกไอ้กระเทียม หอมแดง พริกไทย เครื่องหอมทั้งเบิดนะพี่น้องนะ เครื่องหอมทั้งหมด นี่ แล้วก็พริก พริกนี่ใส่ทั้งพริกแห้ง แล้วก็พริกสด แล้วก็ปรุงรสที่เฮามักนะพี่น้องนะ ปรุงแบบใดบ่าวย้อ ปรุงแบบผัดกะเพราเลยนะพี่น้องนะ ใส่ไอ้ซอสหอย ฝาเขียว ผงชูรส น้ำปลา รสดี น้ำตาล ปรุงรสที่เฮามักนะพี่น้องนะ ปรุงรสที่เฮามัก ปรุงรสที่เฮามักแล้วก็ขยำ ขยำให้มันเข้าที่ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาที อันนี้ก็คือว่าพร้อมที่สิยัดแล้วนะพี่น้อง อันนี้บ่าวย้อเอาไปไอ้เวฟ เอาไปอบหม้อลมร้อนนะพี่น้องนะ เอามาซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งแล้ว แซ่บ หอมเครื่องสมุนไพร พอเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้ว เฮาก็เอาไปอบหม้อลมร้อนเบิ่งนะพี่น้องนะ ว่ากลิ่นรสชาติมันได้บ่ เอามา อันนี้ไส้ บ่าวย้อใส่ไส้หมูนะพี่น้องนะ ไส้หมู ไส้หมูยัด อุปกรณ์การยัดก็สิเป็นอันนี้ เป็นขวดน้ำนะพี่น้อง ขวดน้ำเลยพี่น้อง ตัดขวดน้ำ ตัดขวดน้ำแล้วครับ ตรงฝามันนี่เฮาไปเจาะรู เนี่ย ตรงฝามันนี่เจาะรู ฝามันนี่เราเจาะรูให้มันทะลุ แล้วเราก็ยัดไส้เนี่ย ไส้เนี่ยยัด ยัดแล้วก็เอามาเข้าตรงเกลียวมันเนี่ย แล้วเราก็หมุนเลยพี่น้องเอ้ย หมุนเลย มันบ่ต้องมัดนะพี่น้องนะ ใช้หมุนเลย หมุนแบบนี้เลย ยาวๆเลย ไส้หมู มาพี่น้องมา ยัดเลย บ่ต้องหยังมากมาย เพราะมันจะดึกนะพี่น้องนะ หลังเลิกงานนะ
แต่พอเราเริ่มปรับตัวอยู่ในคุกได้ก็เริ่ม
ชิมอีกจังเลย
ถ้ามันจะกลัวแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ ต้องไม่
โอ้ หอมพี่น้อง เครื่องสมุนไพรเบิ่ง
ได้อยู่ได้
สีสันน่ากินมาก
เรากลับไปรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราแข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นว่าจากที่กลัวคุกไม่กลัวคุกแล้ว เพราะเรารู้ว่าระบบคุกเขาอยู่ยังไง พอเราไม่กลัวเสร็จปุ๊บ แล้วคุกเนี่ยในยุคที่ผมอยู่เขาเน้นแค่ควบคุม คุมขัง
ยัดแบบสูตรบ่าวย้อนะพี่น้องนะ
ใจไม่ได้พัฒนาความ
ใส่สากนะ
เขาไม่ได้มีใครมาอบรมสั่งสอน ไม่มีอะไรมาบอกตรงนั้น แค่ว่าเขาควบคุม
บ่าวย้อซื้อเครื่องยัดมาเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเป็นกระบอกนะ
เหมือนเราไปขยาย
ซื้อมาแล้วมันบ่ถนัดในการยัดนะพี่น้องนะ
ขยายเครือข่าย
บ่าวย้อว่าแบบนี้มันดีกว่านะ แบบเนี้ยมันเร็วกว่า
ก่อนเนี่ยเราไม่เคยติดคุกเลย เราสามารถต่องานได้จาก
ถ้าเป็นกระบอกนะบ่าวย้อว่าลมมันหลาย
เราสามารถต่องานได้เหมือนที่เดิม
ลมมันเยอะเกินไป
เข้าไปเรื่อยๆเนี้ย
แบบนี้เสร็จแล้วจบแล้ว ตักซะอีก
เข้าไปใหม่ๆเนี่ยตอนเด็ก จะเจอใครจะอยู่กับใครวะจะเจอใครเนี่ยจะเคว้งคว้างไหมนั่นคือความรู้สึกแรกรอบแรกพอเข้าไปรอบสอง
มันก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
พอรอบหลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบปวดหัวแล้ว จะอยู่กับใคร อยู่กับไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่ก็ไม่พอใจอยู่กับไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่ก็ไม่พอใจทำไมไม่อยู่กับกูล่ะกลายเป็นคนคุกเต็มเต็มทรง แบบเลย อย่างเราอยู่ข้างนอกหรือว่ามีงานเลี้ยง
วิธีเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องนะวิธียัดนี่ก็บ่าวย้อโอ้คิดหลายวิธีนะพี่น้องนะ ยัดนี่ก็ กว่าที่บ่าวย้อสิมาใส่สูตรนี่นะก็โอ้ก็หลายวิธีพี่น้องเอ้ย เบิ่งในคลิปนู่นนี่นั่นโอ้หลายวิธีอันนี้ก็เลยมาคิดได้ว่า เอ๊ะแบบนี้มันก็ยัดได้ตัวนี้เนี่ยเห็นบ่ เริ่มได้แล้วแป๊บเดียวเอง แล้วก็เราก็ดันลงไปเลยพี่น้องนี่ ดันลงไปแบบนี้เลย
ใส่นม ใส่โป๊แก่ อันนี้เพิ่มแล้วก็
ดันมันไปปลายเลยพี่น้อง
มาซื้อเป๊ปซี่มากินด้วยกันก็
เฮ็ดไว้กินนะพี่น้องนะเฮ็ดไว้ กินคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันละ
มันก็มีบรรยากาศแบบนี้สมมติเทศกาลอย่างเช่น
พี่น้องหลายคนก็ถามบอกว่าทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยแต่ว่า เครื่องปรุงกันแล้วแต่พี่น้องปรุงมากกันเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องมันก็เป็นเครื่อง สมุนไพรปกตินั่นแหละข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ปิดไฟดวงนึงให้มันสลัวๆหน่อยแล้วก็ตีมือร้องเพลงเมากันไปอะไรมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ผู้คุมจับได้เขาก็ตีนะแต่ถ้าเหมือนวันปล่อยผีอะรู้ว่าจะเมาด้วยไม่เขา
คันเฮาเฮ็ดเองเฮาปรุงเองบัดนี้เฮาก็รสชาติที่เฮามักเฮาก็จัดการเลยพี่น้องนะถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปเยอะๆ
มีทั้งรถแว้นมีหมด
เรียบร้อยแล้ว
มันก็เป่าเอาอะไรสักอย่างมาเป่า
ยัดลงไป
เอาถังมาตีตี ตีลูกกรงตีดังปุ๊บ ก็คือมีตั้งมาแล้วนี่คือพลุวันลอยกระทงเลยแล้วแว้นมันก็จะเป็น มันจะเป่าแล้วมันจะ มีเชนเกียร์มีสับโดดมีอะไรมีหมด กูไม่ออกมาเทรถกัน
ยัดลงไปเลย
แล้วมันเป็นจริงๆนะแล้วในคุกมันอยู่แบบ32ห้อง ห้องหนึ่งเทรถมาแล้วห้องสองยอมไม่ได้
อันนี้วิธียัดไส้กรอกแบบง่ายๆนะพี่น้องนะพี่น้องสิเอาวิธีนี้ไปยัดไส้กรอกอีสานก็ได้ ไปยัดไส้อั่ว ได้หมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
할 수 있는 것부터 해보자는 생각이 들었습니다.
ยัดไปเลยนะพี่น้องนะ ดันลงไปดันลงไป
제철 재료로 가장 맛있는 음식을 만들고 싶으니까.
ใส่ลงไปอีก บ่าวย้อเฮ็ดประมาณเฮ็ดบ่หลายพี่น้องเอ้ยรอบนี้เฮ็ดแค่ครึ่งโล ประมาณครึ่งโล เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดนะพี่น้องนะซื้อไอ้พวกวัตถุดิบมันอยู่ซื้ออยู่รถไทย ถ้าไปตลาดก็สิเฮ็ด ถ้าไปตลาดก็ต้อง หมูบดมันก็ถูกเนาะ อันนั้นเราสามารถเฮ็ดหลายได้ แต่รถไทยนี่เขาจะแพ็คมา หมูแพ็คหนึ่งก็ 5,000 วอนพี่น้องเอ้ย ค่อนข้างที่จะแพงจักหน่อยนะ เนี่ย แล้วก็ค่อยๆดันลงไป ค่อยๆดันลงไปแบบนี้ ค่อยๆดันลงไป
ผมต้อนรับพี่ๆกินข้าวก่อนดีกว่าเชิญพี่ด้วยครับมากินข้าวด้วยกันมากินข้าวกันก่อนดีกว่า
ค่อยๆดันลงไป นะ
เขาเรียกว่าเป็น superfood ของอาหารอีสานตอนนี้มันเป็น superfood และมีโปรตีนสูงแล้วก็ตอนนี้ อเมริกาหรือต่างประเทศถูกเอาอาหารที่เป็นไข่ผำเนี่ยเป็นอาหารของนักบินอวกาศผมก็เอามาแกง ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็น ไข่คือโต๊ะมาครับกินอ่ะอันเนี้ย อันนี้ผำเอามีข้าวสวยให้พี่เขาหน่อยนะมากินข้าวกับพี่มาถึงใหม่ๆผู้ชมครับอันนี้ไข่เจียวผำนะครับ แล้วก็เขาจะต้องแกงด้วยเนี่ยปลานึ่งนะครับพี่น้องครับตอนนี้ใครที่เป็นสายสุขภาพปลา
ใส่มือเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะ
ปูนิ่มปลาปูนิ่ม
บ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องเลย
แล้วก็ตำปูปลาก้อยหนังคือเอาหนัง
หนังอะไร หนังอะไร
สุกแล้วสุกแล้ว
หนังเนื้อ
หนังเนื้อ
เคยกินหำเนื้อหำวัว
เอาพี่
เชิญพี่
โจเขาก็ได้โจ
อืม
เป็นไงพี่เผ็ดไหม
เนี่ย
อร่อยฮะ
ไส้อั่ว
คือที่ร้านเนี่ย
<laughs> เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องนะ
อาหารอีสานอย่างเดียวเพราะว่าอาหารอีสานมีอาหารไทยอาหารจีนหมด
ทำง่ายๆทำง่ายๆทำกินเอง
ตอนเย็นก็จะมีวงโปงลางด้วย บรรยากาศการกินข้าวในนู้นนะพี่ ก็คือ ตอนเช้ามาข้าวเช้าเนี่ยก็จะมีโรงอาหารมีอะไรไหมพี่
ข้าวปลาอาหารที่ทางการเขาจัดมาให้
แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ
อืม
แล้วคนในเรือนจำเขาเรียกว่าข้าวหลวง
ข้าวหลวง
จะมาจากภาษีหรือจะมาจากอะไรแล้วแต่คนข้างในก็เรียกของหลวงหมดถ้าอะไรที่ได้สิ่ง ที่ทางเรือนจำเขาจัด
อันนั้นคือสิ่งที่ภาษีพวกเรานี่แหละไปซื้อให้พี่ๆกิน
อาหารการกินก็โอ้โห
มันจะดีได้ไงผม
เอาอันนี้เอาทีเดียวให้หมดเลย
ก็ได้นะ
ทีเดียวให้หมดเลย
ได้ มาจนได้ มันมา
ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดไว้พี่น้องถ้ามีเวลาก็ เฮ็ดไว้
มาพี่น้องครับ ครั้งแรกครับ
ท้องตึงเชียว
ผมเชื่อว่าในนั้นคงไม่มีแน่ๆ
เสร็จละ
เกิดมาตรงผมก็ไม่เคย
รอบเดียวนะพี่น้องนะสุดท้ายเลย แป๊บเดียวนะพี่น้องนะครึ่งกะละมังนะเนี่ย
ตัวที่อร่อยที่สุดก็คือ
ครึ่งกะละมัง
คาเวียร์อีสานปลาคาเวียร์เลยนี่แหละ
เอามาสุดท้าย
นี่เขากินเป็นตัวเลย จริง
พี่ทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่ทำไม
ใครนะเฮ้ยพี่ให้แค่นี้ผมไม่ยอมหรอก
ฮะ
ทำไมผมต้องโดนเป็นตัวพี่
นี่เหรอ
มันก็ต้องเหมือนกันพี่โห
เออ กล้าเปล่าเลย
พี่ก็จับใส่เข้าไปสิ ตัวนี้มีเหรอไม่กล้า
เล่นก็สุดยอดอยู่แล้ว
พี่ไม่กล้ามากกว่า
เอาถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้มาได้ขนาดนี้แล้วมันก็ต้องกิน
เออ
กล้าแน่นี่มันมาไกลขนาดนี้แล้วมันถอยไม่ได้แล้วมันเดินหน้ามาแล้ว พี่ขาผม พี่ต้องหันแล้วอัดเข้าไปเลย
เห็นหน้าเห็นตา
ไปเลยเอาไปเอา หนึ่งสองสาม มาขนาดนี้แล้ว
เอาเรียบร้อยพี่น้องเลย เก็บตกจักหน่อย ยัดลงไปเนี่ยมันเหลือ
กลับมาใหม่
นิดนึง
ผมจะไปทำสมาธิก่อน
เดี๋ยวมาดูข้างในเขากินอะไรแล้วก็มีอะไรที่กินไม่ได้แล้ววันนี้พี่หลังเอิญเขาจะมาทำอาหารจากข้างในให้กินผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
เดี๋ยวผมจัดให้
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวผมกับพี่เอิญ
พอแล้วปุ๊บผักกาดแกะทอดนี่เลยพี่น้องหมุนออกเลย
เอาหนมน้
เนี่ย
ฝากด้วยนะครับผู้ชมครับ
เรียบร้อย
ปากเกร็ดนนทบุรีเส้นเลี่ยงเมืองนะครับตอนเย็นมีวงดนตรีเล่นบรรยากาศ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะพี่น้องนะไส้อั่ว แต่อันนี้บ่าวยอมัดคล้ายๆไส้กรอกนะ คล้ายๆไส้กรอก ส่วนอันนี้ก็คือไส้อั่วนี่พี่น้องไส้อั่ว พี่น้องก็เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ วิธียัดกะง่ายๆหาอุปกรณ์ง่ายๆมายัด เอาสำหรับคลิปนี้กับบ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อขอบคุณพี่น้องหลายๆอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย